สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 27 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับ เป็นวันลอยกระทงนะ วันที่ 27 นะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะครับ วันนี้นะ วันนี้ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 วันลอยกระทงวันพระด้วยตรงกับวันจันทร์ด้วย โอ้วันดีหลายๆอย่างเลยวันนี้ครับ ได้ทำบุญได้ทำทานได้ปล่อยกระทงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮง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 มากๆเลยนะครับ วันนี้นะแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเอามาชมกันเลยนะครับ รอบเช้าก็เข้านะครับ รอบเช้าเข้านะออก52กับ91นะครับ ให้567นะครับ มา5นะครับ มาบนด้วยนะครับ ส่วน91ก็เข้าชุดวินนะประมาณนี้นะครับสำหรับรอบเที่ยงมีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบนนะ1 2 3 4นะครับ <coughs> ขอเน้นที่2 3 4นะครับ ขอเน้นที่2นะครับกับ3รอง4นะครับประมาณนี้นะครับ2 3 4นะครับใครชอบ1ก็จัดไปนะครับ2 3 4นะครับ คู่กับ6 7 8 9นะครับ ใครจะจัดต่อไปอีกเป็น0ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ2อะไรคราวนี้มาดูที่2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2นะครับ ส่วน3ก็3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ4นะครับ4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4นะครับตัวรองคือเลข4นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ ส่วนชุดวินนะ วิน 6 7 8 9 0นะครับ6 7 8 9 0 2นะครับประมาณนี้นะครับชุดวินนะ เราก็มาดูที่ขานี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เด่น1 2 3เน้นบนนะครับ1 2 3เน้นบนนะครับขอเน้นที่2กับ3นะ ส่วน4เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับใคร4เป็นตัวรองนะครับ คู่ของเขาก็6 7 8 9อาจจะมา0ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3นะครับ ส่วน4ก็4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 4 9นะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ6 7 8 9 0 2นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครชอบ เน้นที่รูดกับวิ่งนะครับ2กับ3นะ ส่วนเลข4เนี่ยใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ ผู้เจาะก็ตามพวกนี้นะผู้เจาะตามพวกนี้ชุดวินตามพวกนี้นะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่ประมาณนี้เด่นก็พอโอเคอยู่ประมาณนี้นะครับ อ้าวถ่ายภาพหน้าจอไว้ได้นะครับ แคปเจอร์หน้าจอไว้เลยนะครับ ให้เวลา2 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงหมดเวลาแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ เน้นที่รูดนะครับรูดที่2 2นะครับชอบ2ส่วนตัวนะกับ4นะครับตัวรองนะใครชอบก็จัดไปนะครับ ส่วน3ก็โอเคจัดไปนะครับใครชอบนะ ครับผมตามนี้นะครับ ครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทย เที่ยงก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับวัดอะไรเนี่ยอาจารย์เซฟแต่ชื่อไว้ลืมเขียนชื่อวัดด้วยใครรู้จักวัดนี้ก็ คอมเมนต์ มาบอกด้วยนะเพราะว่าเป็นคนขี้สงสัย จะได้ หายสงสัยไง วัดอะไรอยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร อำเภออะไร ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับ